วันนี้จะพามาชมคอกไก่ต้นทุนต่ำนะครับ เผื่อเป็นไอเดียให้กับหลายๆคนที่มีงบน้อยทุนน้อยหรือ มีวัสดุเหลือใช้นะครับ ก็สามารถทำเป็นคอกไก่ได้ง่ายๆนะครับ อันนี้คือ คอกต้นแบบนะครับ ทำจากวัสดุเก่านะครับ เช่นเศษกระเบื้องอย่างนี้พวก ตะข่ายเก่าๆ เศษไม้ กระเบื้องเก่าอย่างนี้ครับ อันนี้เราก็ประกอบกันเป็นคอกไก่ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องลงทุนเยอะนะครับ ถ้าทุนน้อย อันนี้ขังไก่มานานแล้วนะครับ นี่เกือบปีแล้วนะคอกนี้ครับ คือนี่นะครับบานพับก็ทำจากยางรถนะครับ อันนี้ง่ายๆนะครับ เผื่อเป็นแนวทางให้ใครหลายคนที่ ทุนน้อยอยากทำคอกไก่นะครับ ก็เป็นพวกเศษไม้นะครับ เศษไม้เก่า ไก่ขังไก่ถ่ายขน ไก่พักฟื้นอย่างนี้ได้หมดนะครับ ผสมพันธุ์ยังได้นะครับล็อกอย่างนี้ อันนี้กระเบื้องอันนี้แค่วางไว้เฉยครับ นี่ครับกระเบื้องเก่า ข้างในก็ใช้กระเบื้อง กั้นไว้นะครับ นี่นะครับเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับลองทำดูนะครับ ใช้ประโยชน์จากของเก่าเหลือใช้ครับงบน้อยครับซื้อแค่ตะปู นี่ข้องนี้ก็ซื้อแค่ตะปูนะครับ อย่างนี้ก็เป็นของเก่าล้วนๆ เบื้องก็ไม่ได้ตอกอะไรครับวางไว้เฉย นี่นะครับคอกไก่ต้นทุนต่ำนะครับทำจากวัสดุใช้งานได้จริงนะครับ ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายนะครับ สำหรับคนมีงบน้อยก็ลองทำดูได้นะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆครับ อยากให้ทุกคน เผื่อเป็นไอเดีย ให้หลายๆคนครับที่กำลังมองหาคอกไก่ แต่ไม่มีเงินทุนนะครับ ลองทำดูนะครับ คลิปนี้ก็ขอเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ